อุ้ยทำไมเกิดมากูจมน้ำเลยวะ <laughs> อะไรวะเนี่ยสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เกม Minecraft แล้ววันนี้เราจะมาเอาชีวิตรอด ชีวิตรอดว่ะเยี่ยมสุดยอดเราจะมาเอาชีวิตรอดในโลกที่มีแต่ทะเล
อีกแล้วเหรอพี่ตอนพี่เล่นทำไมพี่ไม่เล่นเป็น100 วันนะพี่
ผมขี้เกียจครับ <laughs> เล่นแบบนี้ดีกว่านะฮะอุ้ยน้อนโลมาอุ้ยมีบัฟให้ด้วยโอ้ยว่ายน้ำเร็วระบาดทีนี้ไปเลยซึ่งในครั้งนี้นะครับผมไม่มีตัวช่วยอะไรเลยนะใช่คือแบบไม่มีตัวช่วยอะไรเลยจริงๆคือแบบมาคนเดียวอะโดดๆเลยอะไม่มีต้นไม้มาด้วยฮัลโหล motherfucker คือตอนนี้ต้องว่ายน้ำอย่างเดียวฮะว่ายน้ำหาของคือสิ่งที่หายากที่สุดก็คือไม้อีกแล้วจะซีรีส์ไหนไม้ก็ขาดแคลนเนี่ยไม้ก็ขาดแคลนตลอดยกเว้นซีรีส์ที่มีแต่ต้นไม้นะที่ผมเล่นไม่จบกูวางแม่งให้หมดเลยเอ้ย มึงไม่มีที่อยู่ในสังคมแน่ไอ้พวกจะชั่วจะชั่วเด้มึงเจอกูเจอกูเจอกูจะวางให้หมดเลยกูจะวางให้หมดเลยมึงเกิดมามึงจะโตบอกเต่าตายไปเลยว้า ว้าเอ้ยไม่ใช่เล่นไม่จบคือตัดจบเพราะหัวร้อนอ้าว เฮ้ยลืมไปตัวเองต้องหายใจนี่หว่าเอ้ยไหนดูซิมีเรือไหมแถวนี้ผมต้องหาเรือก่อนฮะแบบเรือมันจะได้มีไม้ไงแล้วก็หาที่อยู่ให้ตัวเองด้วยมุดน้ำอย่างเดียวโอ้โหมีตัวอะไรก็ไม่รู้โอ้ซอมบี้ <laughs> โอ้ my gosh เฮ้ยมีกล่องฮะเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนก่อนเดี๋ยวลงไปเอาอันนี้ก่อนนะฮะ เฮ้ยมีถ่านมีข้าวเฮ้ยยังพอดีมี emerald แล้วก็มีซอมบี้น่าเลือดเอ้ยโอเคครับเก็บสาหร่ายมาด้วยซึ่งสาหร่ายมันมีเยอะมากแถวนี้จำได้ว่ามันต้องมีกล่องแถวนี้แน่ๆเลยอ่ะวันนี้ฮะนี่ไงฮะกล่องโอ้มีเศษทองแล้วก็ถ่านมีกระดาษด้วยได้แค่นี้ก็เอาว่าไปแล้วโว้ยรีบไปหาเรือดีกว่าก่อนที่อาหารเราจะหมดผมจำเป็นที่จะต้องหาเรือก่อนนะครับเพราะว่าผมต้องการไม้เป็นอย่างมากคือตอนนี้มีอย่างเดียวที่ต้องการคือไม้อีกแล้วอ่ะคือไม้มันขาดแคลนอีกแล้วอ่ะ part นี้จะตามหาไม้ทั้ง part ไม่ได้นะมันจะเป็นอะไรที่หัวร้อนมากเลย ในทะเลทรายในป่าแล้วก็มาน้ำจะเอาอะไรกันแน่ easy boy ฮะ เอาไงล่ะปลาขอสักตัวหน่อยนะเพื่อน ขี้ ไปได้ ไปได้นะมานี่เร็วไปดี ลอยขึ้นไป อย่าตกลง เอามันอ๋อกูไม่ได้กินหรอกปลาเนี่ยหนึ่ง สอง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 สาม ขอดีได้ปลาแล้วตัวหนึ่งโอ้ยกว่าจะได้ปลากินแต่ละตัวเฮ้ยนี่ฮะมันมีกล่อง หูฐานเยอะมากเฮ้ยพี่ไปตกปลาเฮ้ยนี่แหละกูรอดแล้วกูรอดแล้วกูรอดแล้วอ้ากูจะตายเพราะซอมบี้นี่แหละเดี๋ยวผมไปเกาะตรงนั้นดีกว่านะครับเพื่อหาที่อยู่ผมก่อนนะทำไมมันเป็น EP ที่ทุลักทุเลขนาดนี้ตอนที่ผมมาตอนเล่น10 วันนะครับผมได้เอาต้นไม้มาด้วยนะมันก็รู้สึกว่ามันจะง่ายแต่ว่าอันนี้ผมไม่ได้เอาต้นไม้มาด้วยผมรู้สึกว่ามันยากมากๆเลยในการใช้ชีวิตนะขอร้องให้มันเป็นไม้เฮ้ยไม้อะทุกคนโอ้ยตรงนั้นมันเป็นไม้นี่ว่าเจอเป็นบ้านนะผมบ้านใครวะบ้านประยุทธ์หรือเปล่าวะน่าจะอย่างนั้นนะ ช่วย <laughs> บัฟชันทีเพื่อนสุดยอดเพื่อนโอ้โหฉันจะไม่ลืมบุญคุณของนายเลยโอเคครับผมน้องลาวาลาวา <laughs> พูดจะเป็นแมกมาเลยนะมึงโลมานะครับ buff เรามาจนถึงตรงนี้เอ้ยเจอไม้ว่ะโอ้โหไม้เป็นท่อนเลยตรงนี้แหละที่เราจะสร้างอารยธรรมใหม่แต่ก่อนอื่นพวกขอตกปลาก่อนนะครับผมไม่มีอาหารกินไหนดูซิจะได้ปลาแจ่มๆหรือเปล่าไม่เอาปลาปักเป้าสวยครับผมโอ้โหได้ปลาสุดยอดเลยโอเคครับผมจะเริ่มทำการตัดไม้กันดีกว่านะครับผมซึ่งตรงนี้จะเป็นเรือนะเรือคว่ำนะน่าจะเป็นลักษณะของเรือคว่ำมีกล่องสมบัติโอ้มีกระดาษแล้วก็มีขนนกโอ้โห สุดยอดเลยโอ้โหมีต้นไผ่เสร็จโจรแหละเราไม่ต้องทำอะไรให้มากครับผมเพราะว่าต้นไผ่ก็กลายเป็นไม้ stick โอ้โหอะไรจะดีขนาดนี้พี่ครับจัดฉากหรือเปล่าครับอ้าวพี่ไม่ได้จัดฉากนะลองเม้นมาสิว่าเปิดดูเลข seed มันดูยังไงเม้นมาได้เลยเดี๋ยวพี่จะเปิดให้ดูเลข seed ใครอยากเล่นด้วยนะ <laughs> เดี๋ยวผมจะทำบ้านที่นี่เลยละกันนะเคพระอาทิตย์ก็เริ่มตกดินแล้วเรารู้สึกว่าเราจะต้องเจอกับ monster มหาภัยแน่นอนอุ้ยตกน้ำโหมืดเลยทีเดียวแต่ว่ามันก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะครับผมจะรอไอ้พวกแมงมุมนะให้มันเกิดนะผมจะทำพื้นที่สำหรับการให้ monster มันเกิดขึ้นมานะครับผมแล้วก็จะได้ใยแมงมุมมาทำเป็นเตียงฮะจงเรียกผมว่า genius which it is genius แกจะโผล่มานะปลาจับทำซาซิมิหมดเลยนะเข้าใจไหมซาซิมิคืออะไรครับคนตัดต่อขึ้นให้น้องๆหนูๆดูหน่อย
ซาชิมิ เป็นอาหารญี่ปุ่นแบบประณีตชนิดหนึ่ง ประกอบด้วยเนื้อสัตว์หรือเนื้อปลาดิบสด แล่ให้เป็นชิ้นๆนะจ๊ะเด็กๆ อิ
เผื่อน้องๆเขาไม่รู้หรือว่าน้องๆรู้ก็แล้วไป เดี๋ยว <laughs> ทำการปลูกไผ่ไว้ก่อนครับผมไผ่3อันนะครับน่าจะได้เยอะอยู่นะโอเคครับทุกคนมันเป็นแบบนี้นะคือความยากของผมคือการที่จะต้องหาบล็อกดินบล็อกดินก็คือบล็อกหญ้านั่นเองถ้าผมมีสัก1บล็อกแล้วก็ ถ้าคลิปนี้ถึง 5,000 ไลค์นะครับผมจะขอเสกบล็อกดินมาก็แล้วกันนะกดไลค์ให้ผมหน่อยผมอยากได้บล็อกดิน <laughs> ขอน้องๆง่ายๆแบบนี้เลยเหรอ ตอนนี้ก็กำลังจะเช้าแล้วนะครับผมก็ถือว่าเป็นเรื่องดีเลยจะได้เห็นอะไรอะไรสว่างสักทีและผมจะบอกข่าวร้ายอย่างหนึ่งนะครับคือที่นี่ไม่มีชาวบ้านครับ No ใช่จริงๆที่นี่ไม่มีชาวบ้านจริงๆจะไม่มีการแลกของอะไรใดๆทั้งสิ้นและมันจะเป็นเรื่องยากสำหรับการใช้ชีวิตมากขึ้นโอเคครับทุกคนโอ้โหต้นไผ่อย่างสูงนี่โอเคเดี๋ยวใส่รองเท้าที่ เขาดุดนก IV คืออะไรอะสามารถวิ่งได้เร็วขึ้นเหรอหรือว่าวิ่งบนน้ำหรือว่าบินได้ถ้าบินได้นี่จะสุดยอดมาก <laughs> จะบินดูทั่วแมปเลยบอกเลยเสร็จแล้วครับแพลำแรกของเราเขาไม่ได้เรียกว่าแพสิพื้นที่การใช้ชีวิต <laughs> อย่าลืมกดไลค์ถึง 5,000 ไลค์นะครับผมอยากได้บล็อกหญ้ามากๆเลยตกปลาเลยครับในทะเลก็ต้องน่าจะมีของดีๆอย่างเช่นตกได้แกะอะไรอย่างเงี้ยแกะทั้ง 5-6 ตัวจะบ้าอะไรชาย
บ้าหรือเปล่าวะไอ้ชาย
มาไหนดูซิมีปลาอะไรจะมากินเหยื่อหรือเปล่าอะไรลูกมาเลยวิ่งมามาทำไมมากูให้1,000มึงมาไหมน้อย1,000 บาท1,000 บาทกูต้องได้1,000 บาทมาเป็นอาหารกูซะเอาเฮ้ยเอาผมได้ปลายังเฮ้ยอ๋อได้แล้ว <laughs> ต่อไปเราจะไปผจญภัยไม่ใช่เรียกผจญภัยเราจะทำพื้นที่สำหรับ monster เกิดนะครับผมต้องทำการขุดบล็อกนะครับเพื่อมาทำเรือเนาะโอเคไหนดูซิ โอเคได้เรือมานะครับเราไปออกไปสำรวจกันดีกว่านะไหนดูซิแถวนี้มันมีอะไรให้เราสำรวจบ้างผมเห็นอะไรเรืองแสงเรืองแสงอยู่แถวเนี้ยมันต้องเป็นที่ที่แบบว่าสุดยอดมากแน่ๆเฮ้ยมีเกาะตรงนั้นมีบล็อกหญ้าเฮ้ยมีบล็อกหญ้าเฮ้ยอะไรจะโชคดีขนาดนั้นวะเชดเอามีเรือด้วยอ้าวเสร็จกูลากูผจญภัยแล้วออกตามหาวันพีชอาจจะเกโดอยู่เมโว อากิกาซูเด ไปดูวันพีชเถอะ <laughs> เฮ้ยมันโชคดีอะไรขนาดนี้ตื่นเต้นตื่นเต้นอะไรนั่นดำๆอยู่ตรงนั้นน่ะเดี๋ยวผมไปดูก่อนนะฮะเดี๋ยวเราว่ายน้ำไปดูตรงนั้นหน่อยนะครับมันเป็นโดมอะไรก็ไม่รู้มันอาจจะเป็นแร่อะดามิทิสเอ็กเมนไหมล่ะมึงมันอาจจะเป็นแร่ใหม่ก็ได้นะครับผมแร่อันม่วงๆอ่ะอุ้ยใช่จริงด้วยทุกคนมันเป็นแร่อะไรเนี่ยเฮ้ยมันเป็นแร่ อ้าวซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้ดีกว่า โอเคหรือว่าเรารู้นะว่ามันอยู่ตรงนี้นะครับถ้าได้เมล็ดพืชนะสักเมล็ดหนึ่งคือแบบดีมากจะดีมากจะดีใจแบบสุดๆไปเลยแบบโอ้ my god โอเคมีหญ้า2อันนะครับมาลุ้นกัน ไม่มี โอ้โหเรียบร้อยความหวังสุดท้ายของเราโอเคเรามาสำรวจตรงนี้ก่อนนะโอ้โหมืดและมืดและต้องรีบลงไปฮะลงไปเอากล่องดีกว่าไหนดูสิมีกระดาษครับผมเก็บกล่องไปด้วยครับงกอุ้ยมีชุดเกราะหนังเฮ้ยมีต้นไผ่นะครับแล้วก็มีอะไรเนี่ยมอสอะไรก็ไม่รู้มีเหล็กครับไม่ต้องไปหาเหล็กให้ยากเลยเดี๋ยวผมจะย้ายที่มาเลยนะครับเดี๋ยวไปอยู่ตรงเกาะนั่นเลยนะเพราะว่าตรงนั้นมันมีพื้นหญ้านะครับผมก็อยากจะอยู่ตรงนั้นมากกว่าเนาะโอเคเริ่มขุดเหมืองดีกว่าครับผมขุดเหมืองลงไปข้างล่างเนาะเพราะว่าผมต้องการหินมากโอเคเรียบร้อยครับผมหญ้าลามเร็วมากอันดับแรกเราต้องสร้างที่อยู่ของเราก่อนซึ่งไม่รวมกับพื้นที่หญ้าตรงนี้นะเพราะว่าพื้นที่หญ้านี้เราต้องใช้ประโยชน์จากมันให้ได้มากที่สุดนะครับผมโอเคอันนี้ก็จะเป็นป่าไผ่ขนาดใหญ่ของผมอ้าวเพิ่งเอาลงเมื่อกี้ทำไมเกิดเร็วจังเฮ้ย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 มันคือเอเลียนมันคือเอเลียนโอเคเรียบร้อยต่อไปเราจะทำฟาร์ม potato ของเรานะครับอาจจะเป็นพื้นที่น้อยนะครับสำหรับการปลูก potato แต่ว่าเราก็จะปลูกมันไปเรื่อยๆนะครับตรงข้างบนนี้ก็จะทำการ generate สัตว์นะครับผมขี้เกียจที่จะวางอันนั้นใหม่ตอนนี้ก็ถือว่าพร้อมต่อการอยู่แล้วนะครับแต่ว่ามันก็ต้องผจญภัยกันต่อเฮ้ยมี monster เกิดจริงๆด้วยทุกคนน่าเสร็จฉันละมี creeper โอ้โหมีเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวขอกินข้าวให้มันเสร็จก่อนนะครับโอ้โหมี monster โอ้โหบอกว่าขอ monster มันมาจริงๆฮะมาดิมาดิโอ้มันจะยิงมันจะยิงมันมากันเต็มเลยเว้ย เจ็บเจ็บโว้ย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 เจ็บโอ้ยเจ็บโอ้ยลุมมา โอ้ยมันยิงกันมันจะไปฆ่ากันเฮ้ยมันจะไปฆ่ากัน สมหน้ามึง creeper ยา ยา creeper โอ้ยเยอะจังเลยเยอะเกินว่ายหนีแล้วกัน <laughs> เราต้องใช้เรือเราให้เป็นประโยชน์นี่ไงขึ้นเรือ ไปเลย เฮ้ย ยา ยาด้วยว้าวโอ้ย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 โอ้ my gosh oh my gosh oh my fucking gosh เกือบตายเดี๋ยวขอไปจัดการกับไอ้ตัวนี้ก่อนมันตีได้ไหมอุ้ยมันตีได้ครับมันตีได้มาดิก็มาดิก็มาดิไม่กลัว กลัวแล้วครับ <laughs> ฟาดฟาดดิวะ ฟาดโอเค ฟาดสวยได้มาแล้วใหญ่แมงมุมอันแรกของโลก เลยเหรอวะฝนตกด้วยโอ้ บรรยากาศทั้งเป็นใจ เฮ้ย อะไรวะเดี๋ยวผมขอใช้ game mode เพื่อบินกลับไปที่ผมตายก่อนนะครับไม่ได้ไม่ได้ไม่งั้นหลงแน่นอนโอเคหลังจากผม re footage ดูแล้ว <laughs> ผมบินตามหาผมหาไม่เจอ <laughs> ร้องไห้แต่ว่าผมมาเจอเกาะนี้แทนนะครับผมเฮ้ยมันก็ดีนะถือว่าผมมาเจออีกเกาะหนึ่งนะครับผมซึ่งอุดมสมบูรณ์เหมือนกันนะฮะมันมีต้นไม้นะผู้ชมโอเคเรามาขึ้นฝั่งตรงเกาะนี้นะครับเดี๋ยวผมจะต้องหาเกาะเดิมผมให้ได้แต่ตรงนี้มีต้นไม้ครับทุกคนโอ้โห ตายเพื่อเจอสิ่งที่ดีกว่าโอ้โหได้ต้นกล้ามาเลยนะครับดีต้นไม้ลูกโอ้ยอย่างน้อยเราเสียอันนั้นไปเราก็เจอต้นไม้นะครับผมฉันตายเพราะไอ้ creeper หน้าโง่แต่อย่างน้อยเราก็เจอเกาะครับผมแล้วก็เจอต้นไม้ โอ้นั่นไงอีกต้นหนึ่งสวยเลยเฮ้ยมีฟักทองด้วยเหรอฟักทองเลยเหรอโอ้โหมันฝรั่งก็ดีนะครับแต่ว่าผมจะออกตามหาเกาะเดิมผมอยู่นะผมไม่ทิ้งเกาะเดิมผมหรอกเพราะว่าของมันก็มีเหมือนกันนะแต่ว่าตอนนี้มันฝนตกชิบไก่วายวอดกันหมดเลยนะเนี่ยต้องตัดใบไม้นะครับถึงจะเห็นต้นกล้าแบบชัดๆเนาะกลัวแบบต้นกล้ามันหล่นลงไปในน้ำแล้วผมเก็บไม่ทันอะไรอย่างงี้นะครับโอเคเราได้มา7ต้นโอ้โหอย่างเฟี้ยวเลยแจ๊บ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 สวยครับผมตรงนี้ก็จะเป็นป่าไม้ของเราเนาะโอเคเราไปทำอุปกรณ์เราเพิ่มเติมดีกว่าครับตอนนี้มันฝนตกตกอย่างเยอะเลยโอเคเราใช้ทางลงเหมืองเป็นทางนี้ก็แล้วกันนะครับคือผมบอกแล้วมันต้องมีเตียงนอนอะถ้าไม่มีเตียงนอนคือแบบอยู่ยากอะเฮ้ยมี spawn ซอมบี้เปล่าครับข้างล่างเนี่ยผมได้ยินเป็นเสียงซอมบี้ครับเฮ้ยจริงด้วยจริงด้วยน่าจะมีซอมบี้นะครับแถวนี้ผมต้องใช้เทคนิคเดิมแล้วครับคือการทำแท่งเสาใหญ่ๆนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ตัวเองหลงเนาะตรงนี้มีถ้ำครับถ้ำฟรีรีบทำคบเพลิงดีกว่าครับไม่งั้นเราโดนจ้วงดักแน่ๆโอเคเราต้องรีบสร้างบ้านให้เหมือนกับที่เดิมที่เราเห็นนะตอนนั้นคือต้นไผ่เราหายไปแต่ว่าเราได้ต้นไม้มาแทนก็ถือว่าแจ่มเลยนะครับตรงนี้มันก็มีเสียงซอมบี้อีกครับผมว่ามันต้องมีถ้ำติดกันอีกแน่ๆใกล้มากตรงนี้เลย นี่ไงเจอแล้ว หูตรงนี้มาเจอพอดีเป๊ะเลยเดี๋ยวขอใช้ตรงนี้เป็นฐานทัพหรือว่าฐานบัญชาการลับก่อนนะครับความปลอดภัยของเราด้วยนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแกมาได้ไงเฮ้ย อุ้ยดีจังแล้วก็มี creeper โอ้ลิตูชแมนนายอยู่เป็นเพื่อนฉันนะเพื่อนนะได้เพื่อนใหม่เฉยฮะโอเคมันมีอะไรเยอะแยะมากมายเนี่ยโอเคมันก็แลกไม่ค่อยเป็นประโยชน์เท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็เป็นประโยชน์สำหรับเราอยู่นะเพื่อนนะขอบใจมากที่นายเกิดขึ้นมาฉันยังพอมีหวังที่จะได้เจอกับโลกภายนอกโอเคครับผมเราได้อันนี้มา2อันนะครับเดี๋ยวผมทำเบ็ดตกปลาเลยละกันนะได้แล้วเราไปตกปลากันเถอะโอ้โหเป็นบ่อลึกเลยนะเนี่ยน่ากลัวจังตกปลาชิวๆครับมาแล้ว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  ขึ้นมาสวยลูกเป็นถ้ำจริงด้วยแล้วมันก็มีแร่เอ้ยมีอันนี้ด้วยครับอ๋อนี่ไงพวก Enderman ที่ผมเจอโอเคมีแร่อันนี้ด้วยครับผมโอ้มีแร่อันนี้ด้วยอ่ะโอเคเก็บแร่มาหน่อยละกันเจ้านายแกไปไหนอ่ะ
ตายแล้วพี่กลายเป็นขี้ไปแล้ว
แกอยู่กับฉันนี่แหละสองคนโอเคตรงนั้นก็ต้นไม้เราเกิดแล้วนะครับถือว่าเป็นอะไรที่ดีเลยข่าวดีสุดๆไปเลยเราต้องให้มันเจอแสงอาทิตย์มากๆมันถึงจะอันนี้ มันจะเกิดได้เร็วกว่าสวยครับร้อย
จากนั้นนายป้างก็พัฒนาเกาะของตนเอง โดยที่ยังไม่พบเกาะเก่าและก็ยังไม่มีเตียงนอนขอตัดจบเลยละกันนะก่อนที่คลิปมันจะยาวไปกว่านี้ 555
โอเคครับผม part นี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเราก็ยังไม่ได้เตียงเนาะแล้วก็ยังไม่ได้อารยธรรมเรากลับคืนมานะครับผม part ต่อไปจะเป็นยังไงเราไปติดตามชมกันได้เลยนะครับผม CKSD อย่าลืมไปร้อนหน่อยนะครับเจอปืนครับผมบ๊ายบาย